สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของเกม GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคยนะ วันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า เอ่อ Escape the Scary Mansion นะคะ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วย และอย่าลืมชวนเพื่อนมากดติดตามช่องเกม GamexCaster ด้วยนะคะ โอเค ความสนุกและความน่ากลัวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอ้วันนี้น้องบอลเข้าจอมากับแม่ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เว้ย อืม นี่มันโรงแรม โรงแรมสภาพไม่ดีเลยนะคะ โรงแรมสภาพไม่ดีเลยฮะ น้องบอลไปไหนแล้ว อืม นายคนนี้เป็นใครเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลย อืม อะไรเนี่ย คันโยกเหรอ อ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ เขาบอกว่าอะไร เขาไม่ต้องการที่จะนอน เขาไม่ต้องการนอนนะคะ เขาต้องการที่จะฆ่าคนนั่นเอง โอ้ย รีบไปดีกว่านะ อันตรายนะคะ อืม อ้าย มันตามมาแล้ว ช่วยด้วย โอ้ย ไม้ฉันจับกินซะดีๆ เด็กดื้อ แกเข้ามาในที่นี่ได้ยังไงกัน ไม่ หนีก่อนนะครับ หนีก่อน โอ้ย ตายแล้ว แย่จังเลยนะคะ เออ นั่นมันไม่มีทางออกสำหรับฉันเหรอ คืออะไรเอ่ย คืออะไร ฮะ ตอนนี้เราหลบหนีมาทาง ไอ เออ ชั้นใต้ดินแล้วนะคะ เอาน้องบอล น้องบอลมา อืม ตายแล้ว น้องบอลตายเลย ต้องรีบออกไปจากที่นี่นะคะ เพราะว่าอันตรายแล้ว อุ๊ย แม่สะดุดล้มนะคะ หัวแตกเลย เราเจอฆาตกรต่อเนื่องแล้วนะคะ ที่อยู่ในโรงแรมแห่งนี้เนาะ แม่ว่าแบบนั้นนะคะ เอาน้องบอล ล้มหัวฟาดพื้นเหมือนกันเหรอเนี่ย ตายแล้ว ว่าอะไรเนี่ย ขวานยักษ์เหรอ อืม โอ้รีบไปดีกว่า อันตรายมากเลยนะคะ เราไม่ควรจะอยู่ที่นี่นานนะ รีบกระโดดขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะคะ อืม อันตรายมากเลย สับคันโยกเหรอ ไม่รู้ว่าไอ้ตัวประหลาดนั่นมันจะตามเรามาอีกตอนไหนเนาะ อืม สะพานบานไปที่ไหนเอ่ย ฮะ ใบพัดมรณะเหรอเนี่ย เร็วด้วย เอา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 เกือบโดน เกือบโดนพัดพังเลย เอา โอ้ย แม่สไลเดอร์ลงมาแล้วนะคะ โอ้เป็นทางที่ยาวไกลมาก ตลกนะ พูดถึงเนี่ย แต่ดีแล้วนะคะ หัวไม่ได้โขกแรงมาก แม่เลยไม่ตายนะคะ อุ้ยอุ้ย มันไม่หัวโขกตาย มันก็มาโดนกับดักฆ่าเนาะ เอ้ย ไม่ตายอย่างหนึ่งก็มาโดนกับดักฆ่าเฉยเลย แม่หวังว่าน้องบอลจะรอดมากับพ่อแม่นะคะ ฮะ แล้วต้องไปกดตุ่มสองข้างอย่างนั้นเหรอ อืม โอเค อ๋อ รู้แล้ว มันมีควันดักอยู่นั่นเอง เราต้องไปปิดควันร้อนนั่นเองนะคะ เรียบร้อย อืม แม่จะแต่งตัวเบาๆหน่อยนะคะลูก ไม่ได้แต่งตัวเยอะนะคะ ของฟรีทั้งนั้นเลย แม่จะบอกให้นะคะ ว่าอันนี้อะไรเนี่ย หนามเยอะแยะเลย แต่ทำไมคนมาอยู่ที่นี่เยอะจัง อยู่กันสามสี่คนเลยนะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ แม่ต้องวิ่งอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย จะรอดไหมล่ะ เอาอ้า จุกกิดเลย โอเค เอาใหม่นะคะ เราจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง เอา <laughs> ตลกจังเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เอา คุณนั่นก็เหมือนแม่เลยนะคะ ยังไม่ทันได้ข้ามแล้วก็หลุดแล้ว ต้องระมัดระวังนะ นี่ เอ้า เฮ้ย มันมี เดี๋ยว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  มันมีตัวอะไรไม่รู้ไล่ตามเรามา หืม ยังไงเอ่ย หันกลับไปดูทันไหมโอ้ยมันมีหัว มันมีหัวสัตว์ประหลาดอันนั้นตามมาด้วยดิ เราหยุดไม่ได้แล้ว เราต้องรีบไป โอ้ย ตามมาแล้ว แกไม่รอดแน่นางเสื้อฟ้า ไปแล้ว หนีเข้าประตูมิติไปแล้วนะ เดี๋ยวนะ ประตูมิติพาเรามาที่ไหนเนี่ย โอ้ตายละ นี่มันเป็นความฝันเหรอ เรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย น่ากลัวจังเลยนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กระจกเหรอ กระจกหรืออะไรอ่ะ Use the card to build up อุ้ยน่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อุ้ย เราต้องใช้กล่องขึ้นไปนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้กล่องเราจะ ไม่สามารถ ขึ้นได้นะคะ โอ้ วางเลย โอเค พอได้อยู่นะคะ กล่องมันหนักเนาะ แม่ไม่สามารถเอากล่องนั้นไปด้วยได้นะคะ ปกติถ้าเอากล่องไปด้วยเนี่ยจะดีมากเลย เอ๊ะ แต่มันห้องอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอ้ ตายละ โอ้ ใช้ zipline เหรอ use zipline โอ้ย มาแล้ว โอ้ย แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ น้ำไหลลงมาเหรอ รีบหนีดีกว่า อะไรอ่ะ Use the bound pad below to get across เราต้องโดดลงไปในดาวอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ มันเป็นเทมเพลีน เทมเพลีนนะคะ มันจะสามารถให้เรากระโดดสูงๆได้นะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่เชี่ยวชาญ เรื่องด้านการโดดอะไรที่มันสูงขนาดนี้นะ น้องมอนตามแม่มาอยู่หรือเปล่าเนี่ย ตามมาเด้อ สูงมากเลยนะคะ โดดพลาดเท่ากับจู่ขีดเด้อ <laughs> ตายเลย <laughs> เอาใหม่นะคะ ตายเลย ไปไม่รอดแล้ว <laughs> ไม่ได้หนีฆาตกร แม่ไม่แม่ไม่ได้หนีฆาตกรต่อเนื่องตายนะ แม่ตายเพราะว่า แม่ตกเหวตายเนี่ยแหละ โดนน้ำกรดเอ่ย โดนอะไรอย่างนี้เอ่ยเนาะ ไม่ได้ตายเพราะคนฆ่านะคะ ตายเพราะว่าอบบี้นี่เองนะคะ โอ้แย่จังเลย อุ้ยผ่านแล้วอะไรอ่ะ โลกแห่งการพรางตัวอย่างนั้นน่ะเหรอ ทำไมหน้าตามันน่ากลัวจังเลยอะ มันเหมือน โอ้ย แล้วข้างล่างมันก็เป็น มันไม่ได้เป็นมิตินะ มันเป็นกับดักที่เหมือนคล้ายๆ ปากรูหนอนยักษ์เลยอะ รู โอ้ย พูดแล้วขนลุก อย่าไป แม่ไม่เล่าแล้ว นะ น่ากลัวนะคะ เราต้องรีบไปดีกว่า นะคะ ให้ ให้สีสันมันเยียวยาจิตใจเราไปนะคะเด็กๆ แม่เล่าเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะสยองนะ แค่ด่านก็สยองแล้วนะคะ โอเค อุ๊ย ไม่ผ่าน เอาใหม่ อืม โอ๊ย ตายแล้ว แม่พลาดไปนิดนึงนะคะ ขอโทษด้วย สวัสดีน้องเบสนะคะ อืม ตายแล้ว ตายแล้ว ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าถ้าใจร้อนเนี่ย เราจะโดดตอนที่เรา มันไม่ถึงกันนะคะ นี่ ใจเย็นๆ นี่ เห็นไหม เราก็ผ่านได้แล้ว อืม โอ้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  เกือบหล่น อะไรวะเนี่ย อีตานั่นมันพาเราไปที่ไหนวะเนี่ย โลกพิลึกกึกกือมากเลยนะคะ อะไรอะ มิติอะไรเอ่ย โอ้ตายแล้ว อะไรเนี่ย อืม เราเจอมาแล้วดิ อ๋อ มันอย่าบอกนะว่ามันวาร์ปพาเราเข้ามาจักรวาลโลกคู่ขนานอีกอันนึงน่ะ โอ้ตายแล้ว โอ้เราต้องยิงปืนมันเหรอ โอ้ตายแล้วมันตามแม่มาแล้วด้วย มันตามแม่มาแล้วด้วย โอ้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  มัน โอ้มัน มันมี skill ด้วยนะคะเด็กๆ มันมี skill ด้วย โอ้ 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 ตาย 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 รีบหนีดีกว่าวะ กลับเข้ามิติดีกว่า ไปแล้ว บ๊ายบาย เอามิติไม่พาแม่ไป มิติไม่พาแม่ไปนะคะ ตอนนี้เอา พามาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย อะไรอะ Escape through the forest ก็คือออก เดินทางออกไปจากป่านี้นะคะ forest แปลว่าป่า อุ้ยตายแล้วมันตามมาแล้วว่าเมื่อกี้อะ เฮ้ย มันตามมาแล้ว อุ้ยรีบหนีดีกว่านะคะ มันเดินทางตามมาแล้วดิ โอ้ยมันเดินเร็วมากด้วยนะคะ รีบไปดีกว่า มันมาได้เปล่า มันโดดขึ้นมาเหมือนแม่ได้เปล่า อุ้ยมันตามมาได้ว่ะ หนีก่อน ไม่จะจับจะได้ ไอเด็กก่อกวน โอ้ยมีอยู่ให้จับหรอกดีดีกว่า <laughs> โอ้ยมันเดินเก่งมากเลยนะคะ มันใช้ มันใช้หูในการเดินหรือเปล่า ให้กระโดดเหรอจ้ำเหรอ อืมเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย มันจะโดดตามแม่มาหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิ มันไม่โดดตามแม่มาว่ะ มันกลัวน้ำหรือเปล่า แต่น้ำคือเน่าเสียมากเลยนะคะ เออ น้ำเขียวมาก เราจะไปที่ไหนเนี่ย มันมืดไปหมดเลย อืม น้ำเขียวมากไม่สามารถมองทางออกได้ ข้างหน้าเป็นลานกว้างงั้นเลยเหรอ มันตามมาหรือเปล่าเนี่ย อะไรอ่ะ กระไดเหรอ เฮ้ย มันแอบอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมมันมีหลายตัวจังเลยตรงนู้น จบหรือยังเนี่ย มันเป็นมอสเหรอหรือยังไง โอ้ย น่ากลัวมาก โอ้ย อย่าบอกนะว่า อ๋อ มันเป็นมอสนะคะ ก็คือนางเนี่ย มันจะ มัน มันตาบอดนะคะ <coughs> มันตาบอดนะคะ แต่ว่ามันใช้หูเงี่ยหูฟังเรานะคะ แล้วมันก็เดินตามเรา อืม ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค สนุกมากเลยนะคะ หลบหนีจากแมนชั่น scary นั่นเอง แต่ดูเหมือนปราสาทเลยเนาะ โอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ คลิปหน้าแม่จะเล่นอะไร อย่าลืมมาดูช่อง GamexCaster ด้วยนะคะ และเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เย้